เรื่องราวการถวายหน้ากากทองคำ การหักหวีพิธีการสรงน้ำพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ชั้นสูง ข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โบราณราชประเพณี การถวายหน้ากากทองคำ การหักหวีในพิธีสรงน้ำพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ชั้นสูงเมื่อมีการสวรรคตหรือสิ้นพระชนม์ลง จะมีการพระราชพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ ถวายเครื่องขาวทรงพระบรมศพ และถวายเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ เครื่องทรงพระบรมศพเต็มยศ พระมหากษัตริย์หรือพระอัครมเหสีอย่างเต็มที่ จากนั้นเจ้าพนักงานถวายพระสาง พระสางคือหวี แก่องค์ประธานเพื่อทรงหวีพระเกศา พระบรมศพ หวีขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง และหวีขึ้นอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นทรงหักพระสางวางที่พาน ซึ่งเจ้าพนักงานเชิญอยู่ การหักพระสางนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่ง คือแสดงว่าไม่ต้องการความสวยงามใดๆอีกแล้ว หมดประโยชน์ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ ต้องแต่งกายใดๆอีกแล้ว ครั้นพิธีสรงน้ำพระบรมศพ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ผู้เป็นอัครมเหสี ทรงเป็นผู้หักพระสางนี้เอง จากนั้นเจ้าพนักงานจะถวายขี้ผึ้งแผ่จนเต็มพระพักตร์และอุดพระทวารทั้งเก้า สำหรับในอดีตที่ยังไม่มีการถวายยาฉีดฟอร์มาลีน จากนั้นเจ้าพนักงานจะอัญเชิญพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพักตร์หรือที่เข้าใจง่ายๆก็คือแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติพระบรมศพเพื่อไม่ให้เห็นพระพักตร์หากพระบรมศพมีสภาพที่มิบังควรเห็นสำหรับพระบรมศพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็รับการถวายแผ่นพระพักตร์นี้ปิดที่พระพักตร์ตามโบราณราชประเพณีทุกอย่าง เพียงแต่พระบรมศพไม่ได้ทรงพระชฎาห้ายอดลงที่พระเศียร เพราะพระชฎาห้ายอดนี้สำหรับพระบรมศพที่ลงประทับนั่งพระโกศ พระองค์ประทับที่หีบศพ จึงทำได้เพียงอัญเชิญพระชฎาไว้ข้างๆพระเศียร จากภาพด้านบนพระราชพิธีสรงน้ำพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีศรีสวัสดิ์ประดิษฐานอยู่บนพระแท่นที่พระพักตร์ทรงแผ่นทองคำจำหลักลายก่อนอัญเชิญพระบรมศพลงในพระบรมโกศ ภาพนี้คือแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์พระชฎาห้ายอดและหวีในพิธีสรงน้ำพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ภาพนี้จากภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยเมื่อเจ้าพนักงานถวายแผ่นพระพักตร์ทองคำถวายพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูร และนี่คือพิธีการถวายปรอทและน้ำผึ้งเข้าไปในพระวรกายทางพระโอษฐ์ของพระศพ แล้วจึงจะถวายพระพักตร์ทองคำ จากนั้นเจ้าพนักงานจะอัญเชิญพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพักตร์ สถานที่สรงน้ำพระบรมศพในสมัยปัจจุบัน ใช้พระที่นั่งพิมานรัตยา พระที่นั่งพิมานรัตยานี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้สร้างต่อจากมุขกระสันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทอดยาวไปทางทิศใต้ พระที่นั่งองค์นี้เคยใช้เป็นพระมณเฑียรบรรทมของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในโอกาสที่เสด็จมาประทับณหมู่พระมหาปราสาทนี้ ปัจจุบันเป็นที่สรงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระราชนิพนธ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ระบุว่ามีการสรงน้ำพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องน้ำเงิน หรือพระที่นั่งเทพดนัยนันทยากร ในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร เสด็จสวรรคตก็โปรดเกล้าให้สรงพระบรมศพณพระที่นั่งพิมานรัตยาแห่งนี้ ในปัจจุบันพระที่นั่งแห่งนี้ได้ใช้เป็นที่สรงพระบรมศพและพระศพพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดเรื่อยมา โดยได้ใช้ประกอบพระราชพิธีสรงน้ำพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า